ค่ะ สวัสดีจ้า ค่ะ วันนี้มาสวนหลังโรงงานค่ะ มาเก็บผักจ้ะ ค่ะ หลังโรงงานก็มีสวนนะคะ ไปดูกันเลยว่ามีอย่างแน่ มาเลยจ้ะ ไปดูเลยค่ะว่าหลังโรงงานมีอะไรมั่ง ตายแล้วโบ ต้นหมากอีหุ่มมันนี่แม้เขาตัดถิ่ม พี่ว่าสิมาเก็บยอดมันเขาคือฟันถิ่มวะโบ หรือเขาอ่านใจพี่ออกวะโบ บัดนี้ มาเบิ่งมันมีหยังแน่ มาดู มีฮอดต้นหมากมอน ต้นใบหม่อน มะละกอ มีต้นมะละกอนำ อ้าว มีทุกอย่างค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดเด้อจ้า คุณนาย พาคุณนายเพิ่นมาเก็บใบกะเพราจ้า พาคุณนายเข้ามาเก็บใบกะเพรา บ่แม่นสวนเฮาดอก สวนเขา แต่เฮาก็อยากมา เบิ่งมันมีหยังแหน่ พอแล้วติ พอละ บ่ มันออกยอด อันนั้นมันกินได้แม่นบ่โบ เฮ้ย ต้องถามป้าวะเนาะ พี่ว่าอันนี้แหม เบิ่งตะไคร้เขางามงาม สวยสวย แต่ว่าของเขาบ่แม่นของเฮาเด้อค่ะ เฮาก็ขอยืมเพิ่นมากินแป๊บนึงแม่นบ่โบ อันนี้ต้นผงชูรส ป้าออกยอดงามงาม เขาตัดถิ่มเบิดแล้ว เอาให้เบิ่งว่าในสวนมันมีหยังแหน่ มีเบิดทุกอย่างอีหลีค่ะ ต้นขนุนก็มี ขนุน เพิ่นว่าขนุน <laughs> ต้นขนุนก็มี นี่ต้นขนุน อันนี้ต้นอินทผลัมของไอเฮียค่ะ งามงาม ให้เบิ่ง งามอีหลีจ้ะ ค่ะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว เก็บใบกะเพราได้แล้ว ไปแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ